ครับเราจะมาฝึกเขียนภาษาล้านนานะครับจากสำนวนค่าวนะครับ ที่เป็นแบบ ภาษาปริวรรตแบบที่สามแล้วนะครับ ก็คือตามสำเนียงกำอู้หรือกำพูดเนี่ยนะครับเราลองมากอยเลยนะครับ ลูกก๋งนะครับ ก่อนอื่นท่านจะเขียน ภาษาล้านนานะครับ ถ้าท่านไม่ได้เรียนการแจกไม้มานะครับ ตามหลักการดั้งเดิมมานะครับแจกไม้มาเป็นไม้เป็นไม้ไม้มานะครับท่านจะสะกดเป็นตัวเป็นตัวเนี่ยนะครับ ท่านจะต้องรู้ว่า กำ ที่จะเขียนนั่นนะครับ เป็นเสียงอะไรอย่างนะครับท่านถึงจะใช้ อักษรได้ถูกนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้มัน ลูกเนี่ยนะครับอันนี้มันตัวละนะครับ อืมตัวละ ในภาษาล้านนานั้นเปิ้นจะแบ่ง อักษร อยู่เป็นสองฝั่งนะครับอักษรสูงและอักษรต่ำนะครับ อ่า เปลี่ยนกันเยาะเปลี่ยนกันซัดก็คือใส่ไม้เอกไม้โทนะครับอ่าสลับกันไปสลับกันมามันจะออกมาเป็นหกเสียงนะครับ ตัวละเป็นอักษรต่ำนะแต่เสียงตรีอักษรอ่าเสียงสูงนะครับอืม เนี่ยมัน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 มามีตัวนี้มันมามีเอ่อกู้ ตัวอักษร อักษรสูงนะครับมาเพราะนั้นเราต้องทำให้มันเป็นอักษรสูงให้ได้นะครับก็คือ เอาตัวหะนะครับ อ่าเอาตัวหะมากั้มอย่างนี้นะครับอ่ามากั้ม อ่าตัวหะแล้วก็ตัวละมากั้มเนี่ยอย่างนี้ก็เป็นตัวละแล้วนะครับ อ่าตัวละ ก็เป็นตัวละก็เป็น อักษรสูงแล้วนะครับก็เทียบเท่ากับตัวกะเนี่ยนะครับมาอันนี้นะครับเทียบเท่ากับตัวกะใช่ไหม อักษรสูงนะตัวกะอักษรต่ำอย่างนี้นะครับเหมือนกันนะ ได้อธิบายไปแล้วนะครับตัวกะเนี่ยนะครับอ่าวันนี้เรามาดูตัวละนะครับ เหมือนกันนะครับอืม อักษรเมื่อมีเป็นอักษรสูงอักษรต่ำแล้วนะครับ ตัวละนะครับก็จะใช้ในกรณี เสียงเอกนะครับอืม เสียงโทพิเศษนะครับ เสียงจัตวานะครับตัวละก็จะใช้ในเสียง สามัญนะครับ อ่า เสียงโทปกตินะครับแล้วก็เสียงตีนะครับมาลานะครับ ลา สามัญนะครับ ลาลา อ่าใช้ตัวละนะครับอืม อ่าลานะครับลา ล่า เสียงโทนะครับมา ล่าอ่าล่านะครับล่าเนื้อล่าอย่างล่านะอ่าอีกคำล่านะครับล่า มาล่ามาสายนะครับอืมเอา ล่านะครับล่า ล่านะครับมาล่าอ่าเมื่อยเมื่อยล้านะ ลา อ่าเห็นไหมครับอ่า เอามาดูนะฮะลูก อ่าลูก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 อ่าเสียงโทนะครับเสียงตรงนี้นะครับเสียงโทนะลูก มันเป็นคำตายนะครับเพราะฉะนั้นนี่จ้องใจตัวละนะครับมาใจตัวละนะครับมาลูกอย่างเงี้ยนะครับมาเหมือนกันกู้กู้นะครับ ในภาษาล้านนาจะต้องแบ่งกันเป็นกู้เป็นกู้อย่างนี้นะครับอักษรสูงและอักษรต่ำนะครับ ลูกนะครับอ่าลูก อ่าใจตัวละนะครับอืมอ่าอย่างอีกกับลูกนะครับอ่าลูกนะครับอ่า ใน ภาษาปริวัติ เอ่อในการตกลงปริวัติปีสองแปดนะครับเปิ้นบอกว่าเออใจ ไม้ซัดนี่แตนตกกะได้นะครับมาอย่างนี้นะครับมาลูกนะครับ แต่ท่านจะทำให้เสียงสั้นหน่อยก็ อ่าใส่ไม้กะอย่างนี้นะครับลูกนะครับลูก ลูกกงนะครับกง อืม ไม้โกเนี่ยครับ อ่าเสียงจัตวาใจตกกะนะครับอ่า ลูกกงนะครับอ่าถ้าท่านเขียนอย่างนี้นะครับเอาตัวงะมาใส่อ่าอย่างนี้นะครับ มันบ่มีตัว ไม้กงอะครับอ่า ท่านจะเข้าใจว่าอ๋ออันนี้มันมันเหมือนภาษาไทยไม่ใช่นะครับสระโอ ตัวกะตัวงะสะกดเป็นกงเลยไม่ใช่นะครับ ตามหลักภาษาล้านนาตัวนี้จะต้องอ่านว่าโกงะนะครับอ่านเป็นตัวเป็นตัวนะครับอืม เพราะนะมันตัวนี้มันมีไอ้ตัวอย่างบังคับตัวงะนะครับอืมท่านจะเข้าใจว่าอ๋ออย่างนี้ต้องอ่านว่ากงนี่ไม่ใช่นะครับ ถ้าท่านจะอ่านว่ากงท่านจะต้องมีไม้ไม้กงอยู่ด้วยกำกับบังคับนะครับบังคับตัวงะเหมือนฟรีนะครับ อ่าตัวนี้ลูกกงลูกกงอ่าลูกกงนะฮะท่านท่าน ท่านคงรู้จักนะกงนะครับมากงเรียกว่ายิงนกนะครับมาเป็น ปั้นปั้นดินอ่าปั้นดินแล้วตากไว้นะครับปั้นดินดินดากดิน เหนียวดินดากเนี่ยนะครับ ปั้นปั้นปั้นตากแห้งไว้ยิงนะฮะลูกกงนะครับ ไว้ยิงนกยิงอะไรอย่างนะครับ มันเรื่องเล็กน้อยอ่ามันเสียงสามัญนะครับใช้ตัวมะนะครับ มันเรื่องนะครับเรื่อง เสียงโทปกตินะครับอ่าเสียงโทปกติใช้ตัวละนะครับมาเรื่อง เล็กนะครับอ่าเล็กนี่เรามาดูเลยนะครับเล็ก เสียงตรีนะครับอ่าถ้าเราเขียนอย่างนี้แล้วครับ อย่างนี้มันก็อ่านได้แค่เลขนะครับเลขเสียงโทนะครับ อ่าเสียงโทนะครับอันเนี้ยเลขนะครับ อ่าเลขนะครับอ่าเพราะนั้นเราจะ เนี่ยใดให้มันเป็น เสียงตายด้วยนะเนี่ยเสียงเลขเนี่ยนะครับ อืม อ่าใส่อย่างนี้มันก็บอกให้เปิงได้เลยนะครับเล็กนะครับเล็กนะครับ เพราะนั้นเราเสียงตายเนี่ยอ่ากรณีเสียงตายเนี่ยเขาจะให้มัน อ่าอย่างไม้เอ่อไม้ขอจ้างก็ได้เขาใจไม้ซัดนะครับใจไม้ซัดนะเล็กนะครับอ่าอย่างเงี้ยเล็กนะครับอ่าใจไม้ ไม้ใจคู่หรือไม้ซัดเนี่ยนะดึงเสียงขึ้นไปนะครับ อ่ามันตรงกันข้ามกับอ่า อักษรอักษรสูงนะครับอันนี้เป็นอักษรต่ำเขาเขาจะดึงให้เป็นเสียงตีใช่ไหมเสียงโทขึ้นไปเป็นเสียงตีเขาใจ เขาใจตัว อ่าไม้ซัดเนี่ยนะครับคือไม้ขอ อ่าไม้ไม้ซัดหรือไม้จะคู่เนี่ยนะแทนแทนไม้ใส่คู่เนี่ยก็เล็กนะครับเล็ก เสียงตีแล้วครับเล็กน้อยอ่า เสียงตีตายนะครับ เล็กน้อยนะครับน้อยเสียงกันน้อยกับเสียงตีอยู่แล้วนะครับน้อยนะครับ น้อยเป็นเสียงตีที่เสียงยาวนะครับอืมน้อยนะมันมีไม่โทเห็นไหมครับมีไม่โทไม่ขอจ้างนะครับไอ้พวกนี้เป็นเสียงตายนะครับเล็ก เล็กน้อยนะฮะมันมันเสียงมันมาเต้ากันนะครับอืมเล็กเล็กน้อยเห็นไหมน้อยมันขึ้นแบบน้อยนะครับเล็ก เล็กนี่มันเต้าก็เสียงโทพิเศษนี่นะครับลุ่มเล็กเห็นไหมฮะลุ่มเล็กเห็นไหมฮะมันมันมาเต้ากับเสียงโท เสียงยาวนะครับอ่าเสียงโทเสียงสั้นอ่าอ่าเสียงโทษโทษอ่าเสียงตีเสียงยาวก็เสียงตีเสียงสั้นเนี่ยมันมันบ่เต้ากันนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเสียงตีนะครับอ่าเล็กกับน้อยเนี่ยนะครับ เสียงตีนะเสียงตีตึงกู้นะครับ บอ อ่าบอ บอก็มีเต้าอี้แหละครับอืม บ่มีอะกันย่อนนะครับอย่างนี้นะฮะอ่าอย่างนี้มันบ่อน้ำนะครับบ่อก้อยนะครับอ่าทีนี้ ก้อย มันมีก้อยกับค่อยนะครับอ่าถ้าเขาเขียนก้อยอย่างนี้เขาก็ใจตัว ตัวกะนะครับ อ่าตัวกะนะครับ อ่าบอกก้อยบอกก้อยสนใจมันก็ใกล้เคียงกันนะครับหรือบ่ค่อย อ่าบ่ค่อยสนใจก็ใจดอกข้านะครับอ่าอย่างนี้นะครับ ครับก็ได้ตึงกู้นะครับอ่า อ่าความหมายก็ปอๆกันนะครับ บอกก้อยก็บอกค่อยนะครับมันก็ ใกล้กันนะครับอ่าบอกก้อยสนใจ เสียงจัตวานะครับอืมใจตัวสะนะครับ ใจนะครับอ่าใจเสียงจัตวาใจตัวจะนะครับอืม อ่าสระไอของ ภาษาล้านนามีไม้ไก่ตัวเดียวเลยครับอ่าอย่างเอี้ยนะครับ อ่าไม้ม้วนอย่างอี้บะหมี่นะครับบะหมี่นะครับอ่าบะหมี่ เพราะนั่นก็ใจตัวจะนะครับใจแค่นี้ก็ใจแล้วนะครับ ซ้ำนะครับ ซ้ำเสียงตีนะครับใจตัวสะนะครับอืมนี่นะตัวสะนะครับ ซ้ำมีเสียงสามัญนะครับใจตัวมะนะครับ เลดในนะครับมีเลดในเลดสในนะครับเลดในเสียงโทนะครับใจตัวละนะครับเลดนะครับ อ่าใจตัวสะตัวนี้ก็ได้นะครับสะเลดอย่างนี้นะครับหรือจะใจสะ สอเสือยังได้สะสบอก็ยังได้นะครับมาเลดนะครับ หรือ อ่าตัวดะยังก็ยังได้นะครับเลดนะครับเลดในนะครับอ่าใน ในอ่าใน ใน อ่าภาษา ล้านนาหม่มีนะครับไม้หันอากาศแล้วก็ตัวญะ ก็สะกดอย่างนี้มันบะหมี่นะครับบะหมี่ เพราะนั้นก็มีไม้ไก่อย่างนี้แหละครับในนะครับใน อ่าอย่างนี้นะครับในนะครับเลดในนะครับ ซ่อนซุก อ่าซ่อนซุกหลบลุ่มซ่อนเสียงโทปกตินะครับใช้ตัวซะนะครับซ่อน ซุกอ่าซ่อนซุกเสียงตีแล้วนะครับอ่าเสียงตีนะครับตีตายนะอ่าซุก ซุกใช้ตัวซะเหมือนกันนะครับซุก อ่าท่านท่านจะต้องอ่า ฟังเสียงให้ออกนะครับอ่า ว่ามันเป็นเสียงอะไรอย่างนะครับอ่าซุกเสียงตีนะครับลูบนะลูบ เสียงเอกนะครับอืมลูบ ใช้ตัวละนะครับ อืมลูบอ่าลูบท่านจะใช้ตัวเต็ม ละน้อยอย่างอี้หรือหางก็ยังได้นะครับอืม ลูบนะครับอ่าลูบลุ่ม อ่าลุ่มเสียงโทพิเศษก็ใช้ตัวละนะครับอ่าใช้ห่างอย่างอี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบนะครับ ซ่อนเงื่อนห่างมวย ส่วนซ่อนนะครับซ่อน เงื่อน เสียงโทนะครับใช้ตรงตรงงะนะครับเงื่อน หางอ่าเสียงจัตวานะครับใช้ตัวหะนะครับหาง มวย เสียง สามัญใช้ตัวมะนะครับ เป็นหน่วยมนปุ่มเป็น เสียงจัตวาใช้ตัวปะนะครับ เป็นนะฮะเป็นมันต้องไปใส่ไม้ซัดอย่างนี้แล้วครับมา เพราะมันเป็นอยู่แล้วนะครับมันเป็นอยู่แล้วเพราะมันมีสองแง่สองง่ามมันเป็นก็ไม่ได้นะครับเป็นก็ไม่ได้มันเป็นนะมันเป็นอยู่แล้วนะครับอ่าเป็นแล้วก็ไม่ต้องใส่แล้วนะครับ หน่วย มนปุ่ม หน่วยนะครับ เอกเสียงเอกใจตัวนะนะครับ หน่วย อ่าหน่วย อ่าหน่วยตัวนี้ใจเอาเอาไว้ตัง เอาไว้ตังล่มได้นะครับอ่า อ่าเห็นไหมอ่ามันมีตัวสะกดเต็มตัวนะอ่านเป็นหน่วยนะครับหน่วยนะครับ หน่วย มน ปุ่ม มน อ่า ตัวมะนะครับ เสียงสามัญนะครับมน ปุ้มนะครับ เสียงโทพิเศษนะครับ ใจตัว ปะนะครับ ปุ้ม กิ้งมาซุมนะครับกิ้งมาซุม กิ้งเสียงโทพิเศษนะฮะใจตกกะนะครับ มา เสียงสามัญนะครับ ใจตัวมานะครับซุ่มเสียงสามัญนะฮะใจตัวสะนะครับซุ่ม ขลุบขลุบมาคะอ่าขลุบ อ่าตัวนี้คะนะครับ อ่า ลุบเสียงตีนะครับใจตัวละนะครับมาขลุบ ขลุบขลุบอ่าขลุบขลุบ ถ้าจะเอาซ้ำก็ท่านต้องเคาะกำนะครับมันจะเปลี่ยนไปอีนะขลบขลบนะครับมาแต่ท่านจะเขียนนะก็ คะอ่าลุบขลุบ ก็แล้วแต่นะครับมาขลุบขลุบ อ่าอย่างนี้ก็ได้นะขลุบขลุบนะครับ บ่ท่าเขินขวย บ่ บ่ท่า เสียงโทพิเศษนะครับ บ่ท่าอ่าตัวทะนะครับ เขินเสียงจัตวานะครับ ขวย เสียงจัตวานะครับใช้ตกขะ เอานะครับ อ่าเอาก็ตัวอะ ไม่กูอย่างนี้แหละครับพยานนะครับเป็นตัวนี้นะพิเศษนะครับไม่กา ตัวนี้เอานะครับโอ้โวยนะครับโวย อ่าโวยนะครับตัววะนะครับ อ่าโวยโวยมันจะต้องมีไม้กงด้วยนะครับอย่างนี้นะครับอ่า ถ้าบ่มีแล้วครับบ่มีมันก็อ่านโวเนี่ยครับแย่นะครับ อืม โวเนี่ยอ่าโวเนี่ยนะครับเพราะนั้นมีไม้กงด้วยนะครับ อ่า ไม่จะได้บังคับตัวหญ้าในดินมาออกกับโบยนะครับโบย ปั๊บปุ๊บอืมปั๊บเสียงตีนะครับใช้ตัวปะนะครับปั๊บ อ่าเอาเป็นหางนะครับอย่างนี้นะปั๊บปุ๊บมาเสียงตีเหมือนกันนะครับ อ่าปั๊บปุ๊บอืม นุบนับ ดิดเด้ง นุบนับ ตัวนะนะครับนุบ นุบมา นับ อ่านุบนับ ดิดเด้งดิดนะอ่าตัวดะเป็น อักษรกลางนะครับดิด ดิดเด้งเสียงโทพิเศษนะครับ ตัวดะ อักษรกลางนะครับดิดเด้ง ไปมาไปเสียง สามัญนะครับใช้ตัวปะนะครับมา อ่าไปมาไปมาตัวมะนะครับอ่าอย่างเงี้ยนะไปมาโบราณเบิ้ลบอกไปมาก็ เอาไป อย่างอี้นะครับอย่างอี้ก็ได้นะครับไปมานะครับเห็นไหมครับไปมา อ่า ป่าท่องโกนั้นป่า ป่าก็ เสียงจัตวาจัตปะนะครับป่านี่ โบราณเบ่ เอา อ่าเอาดอกอีกั้มได้นะครับป๋านะครับป๋าอ่าอย่างนี้นะครับป๋าแต่ก็อ่านป๋านะครับเอาตัวละมากั้ม ป๋าท่องท่องโกท่องอันนี้มันถ้าใช้ตัวตาไอ้มันก็ ต้องต้องโกนะฮะแต่ถ้าเอาใจตัวนี้เรา ตัวท่าเนี่ยอ่า อ่าอย่างอีท่องแน่ๆเลยนะครับป่าป่าท่อง ป่าท่องโกอ่าโกเสียงจัตวาก็ใช้ตกกะแล้วครับมาอีก็โกแล้วครับนั่นนะครับ อ่านั่นเสียงตรีนะครับใช้ตัวหน้านะครับนั่น มันมีแบบหนามันนะครับเสียงสามัญนะครับใช้ตัวมะนะครับ มี เสียงสามัญนะใช้ตัวมะแบบ เอกเสียงเอกนะครับอ่าตัวบะนี่มันเป็น อักษรกลางนะครับมาแบบ แบบเสียงเอกนะครับหนาเสียงจัตวาใช้ตัวนะนะครับหนา ลูกกง อ่าลูกนะครับอืม มาแบบนี้กับลูกนะครับมา ใช้ไม้ซาแตนอีกับลูกนะครับใส่ไม้ก้ามหน่อยมันจะเสียงไม่สั้นหน่อยครับลูกลูกกง อ่าลูกกงจะต้องมีไม้กงด้วยนะครับเหมือนอย่างนี้นะครับ ลูกกง พกพา อ่าจะเอาพกพาหรือปกปกปาอ่า ถ้าเอาพกพา พกพาก็ต้องใช้ตัวพระอย่างนี้นะครับพกพาอ่า ก็แล้วแต่จะเขียนนะครับพก อ่าพกพา อ่าถ้าถ้าจะเอาปกปา อ่าปกปามันก็ อ่าปกปาก็ใช้ตัวปะนะครับอืม อ่าแล้วแต่จะเขียนนะอ่าพกพาอ่าถ้าพกพาตัวตัว ตัวตัวพระนะครับไปนะครับไป ตัวปะนะครับไปเอวเสียงเอก อ่าตัวอะก็เป็นอักษรกลางนะครับเอว ยิงนะครับยิงอ่า ตัวญะนะครับ เสียงสามัญนะยิงยิงเล่น เล่นเสียงโทพิเศษใจตัวละนะครับอืมเล่น อ่า สะกดได้ตัวหน้าอย่างนี้นะครับอ่าเมื่อ ตัวหน้าอยู่ตรงบนเปิ้นบอกว่าเฮือเปลี่ยนเป็นตัวละนะครับอย่างนี้นะครับมาเล่นนะครับ ใส่ไม่ซ้ำเลยฮะ ได้แล้วนะครับ ลูกกงนะครับ มันเรื่องเล็กน้อย บอกก้อยสนใจ ซ้ำมีเลดใน ซ่อนซุกลูบลุ่ม ซ่อนเงื่อนห่างมวย เป็นหน่วย มนปุ่ม กิ้งมาซุมขลุบขลุบ บ่ท่าเขินขวยเอาโวยปั๊บปุ๊บ นุบนับดิดเด้ง ไปมา ป่าท่องโกนั้นมันมีแบบหนา ลูกกงพกพา ไปแอวยิงเล่น ไปแอวยิงเล่น ครับก็เป็นจะนี้แล